เฮ้ยขับโหขับรถอย่างนี้รวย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 มากใครอ่ะ
พ่อ
ครับ
ไม่ใช่ครับพี่
พ่อมาพอดีเลย
เฮ้ยลงมาคุยก่อนโหขับรถโคตรหล่อโคตรเท่ เฮียเฟอร์รารี่ มีเงินไม่ต่ำกว่า 10M ในบัญชีชัวร์
ไม่มีครับพี่
ผ่อนหมดยังในรถอ่ะ
ยังครับยังพี่
เฮ้ยเอาดี ระดับนี้หมดอยู่แล้ว
อุ้ยพี่โอ้
ว่าไง
ลูกเขยพี่อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
เอามาไก่บี้เหรอ
ทุก
มานี่เลยมึงมานี่เลย มานี่เลยมึงมานี่เลยแล้วมึงไม่พูดไม่จาไอ้นี่ก็เงียบด้วยนะไม่บอก
อ้าวมึงยังไม่ได้บอกพ่อเหรอ
อะไร
ไม่รู้พี่เพิ่งรู้เนี่ย
เอาเหม่อแป๊บละกันหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ชื่ออะไร
ชื่อหมินครับพี่
ชื่อเหม็น
หมินครับหมิน
หมิ่น
ใช่ครับพี่
คุณชื่ออะไรเพิ่งมาเข้าไกลนางเหรอ
เข้ามาจะ3 เดือนแล้วครับพี่
3 เดือน มีหนี้ในแก๊งไหม
หมายถึงผมใช่ไหมครับ
ใช่
มีเป็นหนี้แก๊งอยู่100 กล่องครับกล่องตี
มีอาวุธยัง
มีแล้วครับมีแล้วครับ
มีอะไรบ้าง
มีมีดไม้ปืนครับ
ปืนอะไร MK2 เหรอ
ใช่ครับ MK2 ครับ
คุยนานยังเนี่ย นี่เพิ่งรู้เลยเนี่ย
อะไรนะครับพี่
คุยนานยัง
ประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับ
เป็นแฟนกันยัง กูถาม
ยังคุยกันอยู่ครับพี่
คุยนานจังอะ
ต้องค่อยๆลองดูกันก่อนครับพี่
หรือมีหลายคนหรือคุยหลายคน
คนเดียวครับพี่มีคนเดียวครับ
ไม่เจอกันได้ไงอะ รู้จักกันได้ไง
ตกปลาครับเจอกันที่ตกปลาครับ
อ๋อแล้วใครเป็นคนทักใครก่อน
ผมครับพี่ผมทักก่อน
ทักว่าอะไร
ตอนนั้นผม
อันอยู่
ทักไป ขอซื้อเหยื่อครับพี่
อ่า
แล้วก็ชวนกันตกปลาต่อครับ
ก็ได้เหยื่อเลย
เหยื่อตกปลาครับพี่
<laughs> อ่าก็หมายถึงเหยื่อตกปลาไง
อ๋อ
อะไรอ่ะมึงอะไรเนี่ย แล้วชอบไหม หรือว่ายังไม่รู้
ชอบครับพี่
ชอบตกปลา มึงชี้อะไรกูถาม
อ๋อ
ชอบอะไร
ชอบเบบี้ครับพี่
เอา100,000ถ้าชอบมากดเลย <laughs>
กระเป๋าอะไรครับพี่
469
สุขสันต์วันเกิดครับพี่หลง
เฮ้ยรู้เหรอ
รู้ครับพี่รู้ครับ
ครับ นี่ก็ไม่คิดจะบอกไปไหนละ
ว่าอ่ะ ไม
มาบอกอีกทีตอนเลิก
ไม่ได้บอกอีกทีตอนเลิกไม่ได้
ล่ะล่ะล่ะ
พ่อก็รู้ดิ
กี่คนละ
อะไรหนูมีคนหนึ่งหนูก็ปรึกษาพ่อตลอด
แล้วไอ้คนที่มันอยู่แก๊งอะไรนะไอ้สูตรน้ำตาลอ่ะใช่ปะ
ไอ้สูตรน้ำตาล
แก๊งอะไรวะปานึกชื่อไม่ออกอ่ะ
ไม่มีสูตรน้ำตาลไม่เคยนะ
จูบุจูบุ
อุ้ยนานเร็ว
อ๋อเหรอ
นานเร็ว
เคไม่ขุดเรื่องเก่าเดี๋ยวอยู่กับปัจจุบัน
จริงครับพ่อ
มีความสุขไหมล่ะ
หนูเหรอ มี
เอามา100,000มา
พ่อสาระเลยนะ
เร็วมีเท่าไหร่เอามา
ทั้งตัวมีนิดเดียวอ่ะเพิ่งได้ก็แจกไปอ่ะ
ไปฟาร์มสิเนี่ยก็ไปช่วยกันฟาร์มจะได้มี
เพิ่งฟาร์มมา 5M อ่ะเพิ่งได้พักวันนี้
100,000เนี่ยป้าเอาประมูลวันเกิดป้าเคยขอไหมอะมีแต่ป้าให้ป้าเคยขอไหมอะถ้าป้าไม่มีประมูลป้าไม่ขอหรอก
อ่ะมีแค่นี้หมดตัวแล้วมีตังกินข้าวแค่ 4,000 ป่ะ
ไปข้าวมาขอป้าได้ ขอตังค์อย่างเดียวอะ 469 469
อ่ะพ่อเปล่าเลยอ่ะ หมดตัวแล้วเหลืออยู่ 3,000
เอาหมดไม่สนลูกใคร
ซื้อเค้กมาให้แมวแล้วมั้งเอาแต่ตังค์มั้ง
เอามานี่มานี่เอาเค้กมานี่ ชื่ออะไรวะยังไม่ได้ถามชื่อเลยนะชื่อมิ้นใช่ปะมิ้น
หมิ่นครับพี่หมิ่น
หมิน ชื่อมึงเรียกยากกว่ามึงเปลี่ยนชื่อได้ปะ ไหนขอดูบัตรดิหมิน
ใช่ครับหมิ่นครับพี่
โอเคหมินแป๊บนึงเดี๋ยวให้ลูกเป่าเค้กนึง มานี่มานี่ไอ้บี้
แดงอะไรเงี้ย
ได้หมดตังค์แล้ว
ร้องเพลงด้วยเป่าเค้กอะ ให้ป้าเป่าเค้กต้องร้องเพลงด้วย
อะไรอ่ะ
เป่าเค้กเลยพี่
ร้องเพลงอะไร
นี่ผมเตรียมของขวัญวันเกิดพี่ละผู้เรียโอซี
ดูพี่มีติ๊กเกอร์ด้วย
น่ารักเชียว
มา Happy birthday ดูดู Happy birthday ดูดู
อ่ะ
เรื่อยๆหนูอยากมีน้องสาวอ่ะอยากมีลูกอ่ะเมื่อไหร่แบบนี้หนูจะป่องๆสักที
เนี่ยเดี๋ยวยังมีลูกเหรอไม่บอกพี่ล่ะ
ฮะ
หืมนก
ฮะ
ลูกพี่หลงไอสัตว์
แปลกๆ
อ๋อเหรอโทษที
เฮียนี่
เขาอยากมีน้อง
หลานพี่นะเว้ย
หมายถึงว่าหมายถึงพี่หลงอะมีลูก
จะเล่นลูกกูซะแล้ว
อ๋อ
อ๋อแล้วไป
ไหนอะร้องยัง
ร้องแล้วไงเดี๋ยวเดดูไม่ดีด่ะ
ร้องตอน น้อง
ไอ้สารลูกคนนี้ชื่ออะไรวะ
ใหม่น้องใหม่
ผมว่าผมเก็บผู้เรียโอซีดีกว่าถ้าไปหาพี่คือพี่ขายแน่เลย
น้องใหม่เด้อเหรอ Happy birthday ดูดู Happy birthday birthday
มันขายไม่ได้ก๊อตฟูเรีย
ขายได้ล้านหนึ่งพี่ล้านหนึ่งล้านหนึ่งมีคนรับ
birthday ดูดู
ให้พี่ขายนั่นเลยพี่กดสด
ไหว
อ่ะร้องอ่ะร้องเดี๋ยวป่าตั้งใจฟังอยู่
เราไปหลายรอบแล้วเราจะใจฟัง
อ่ะเหรออ่ะเปล่าเปล่าเลยก็ได้เปล่าเลย
ปะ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 
ไหนอ่ะ
ชื่นใจวะกลิ่นที่คุ้นเคยวะ
ขอบคุณครับ ลูกเบิร์ฟ
แบบปู
เนี่ยเราอยากได้น้อง
ดุอย่าดุมากนะดูไหม
ปกติ
เดี๋ยวหน้าแก่
ชายป่ะ
ปกติ
เพื่อนรัก
หืม สวัสดีใครอะลูก
<coughs>
Daddy บอกว่าให้เรียกคนนี้เป็นเพื่อนรักอะครับ
ใช่ใช่
ไปแล้วนุกไปฟาร์มแล้วขอให้ได้รถประมูลสัก10
ครับ ครับ
ล้านคัน
มันมี10 คันลูก
ก็เอาหมดเลยไงป้าเอาหมดเลย10 คัน
สวัสดีครับคุณลุงสกอต
เอาหมด
เอาหมดจริงเหรอ
ดีลูก
เออเอาหมดจริง
ครับ
เดี๋ยวรอดู
ไอ้ก้อน เฮ้ย
จุ๊บพ่อก่อนเลยจุ๊บพ่อก่อน
เขาเป็นเพื่อนให้หนูได้นะลูกคนเนี้ย
ขำอะไรเนี่ย
จุบมั่ว
จุ๊บมา
ยิ้ม ยิ้ม
สื่อสุดพ่อแปรงฟันด้วยพ่อ
ว่า
โอ้เฮียกูเพิ่งแปลงไปตอนเช้า
ว่า
ไอ้นุกรับหมดสรุปไอ้นุกรับหมดน่ะพี่ดูดิ
ว่า
อย่าเลือนดินก ช่วงนี้ยาไอทากันเลือนมันหายาก
เอ้ยก้อนติ๊บมานี่หน่อยดิ
ยังใช้อยู่เหรอ
หมดไปหลายกระปุกละ